จ้า มื้อนี้ก็สิมี ตอนแรกนึกว่าบ่หลายเด้อจ้ะ ตอนนี้รู้สึกว่าสิหลายอย่างขนาดเลย อืม ตอนนี้ก็จะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนมุมสักหน่อยเด้อจ้ะ เพราะว่าทางนี้รู้สึกว่าแดดจะแฮงคักขนาดเลย เดี๋ยวเราจะหันมุมมาทางนี้เด้อจ้ะ อ่า มาดูผักกันวันนี้มีอะไรบ้าง อืม มุมไหนค่อยที่ อ่า มุมนี้ มุมนี้ มุมนี้จะบ่ จะมี บ่มีแสงเด้อจ้ะ อันนี้ก็คือผักที่บ้านสวนที่เตรียมไปตลาดด้วยจ้ะ มื้อนี้ก็จะได้ อ่า ดอกกระเจียวอยู่สองกำด้วยจ้ะ อันนี้ก็คือล้างน้ำแล้วก็ผ่าปลูกไว้แล้วด้วยค่ะ เดี๋ยวก็จะหาถุงใส่ผัก ตอนแรกก็นึกว่าผักที่บ่หลายด้วยจ้ะ ไปไปมามาผักหลายหลาย เพราะว่าตาก็เก็บอยู่สวนข้างบนให้น้ำด้วยจ้ะเด้อ อยู่สวนข้างบนตาก็เก็บให้ อันนี้ก็จะเป็นดอกกระเจียว แล้วก็จะมีผักด้วยจ้ะ อ่า ด้านสวนก็จะเอาใส่ถุงไว้ก่อนล่ะ ดอกกระเจียวมื้อนี้ได้สองกำจ้ะ ได้บ่หลาย อ่า แล้วก็มีผักปัง นี่ผักปังก็ย่างสวยเลย อ่า ได้หลายกำด้วยจ้ะ ได้หกกำจ้ะ ผักปัง นี่เขาขายกำละห้าบาทด้วยจ้ะเนี่ย อ่า ได้ทั้งหมดหกกำ เก็บสดๆใหม่ๆจ้า ผู้ใดสนใจด้วยจ้ะ แวะไปเบิ่งได้ร้านบ้านสวนฟินด้วยจ้ะ อันนี้ก็เตรียมใส่ถุงเพราะว่าช่วงนี้ต้องเอาผักใส่ถุง บ่มีอันนี้ด้วยจ้ะ บ่มีอันรถใหญ่ แล้วก็จะมีชะอมด้วยจ้ะ ผู้ใดไปก้อนได้ก้อนด้วยจ้ะ เพราะว่ามันมีอยู่กำเดียว <laughs> กำใหญ่ขนาดเลย อ่า พอดีเก็บเบิดสวนได้แค่นี้ก็เลยเฮ็ดเป็นกำละสิบบาทเลยเด้อจ้ะเด้อ มีนา มีนามาแล้วส่งหัวใจก่อนก่อนมีนาดูไอ้ชะอมกำละสิบบาท พอดีเก็บเบิดสวนได้แค่เนี้ยค่ะ ถ้าที่แบ่งออกเป็นสองกำก็เหมือนมันจะน้อยเนาะ แล้วทีนี้ก็เลยใส่ให้มันเป็นกำเดียวไปเลย เป็นกำละสิบบาทไปเลย ผู้ใดมาก่อนได้ก่อนเลยจ้ะ มีอยู่กำเดียวค่ะ กำลังเตรียมผักใส่ถุงนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นโหระพา มื้อนี้บ่มีออเดอร์จ้ะ มีแต่เอาไปขายเองนะจ๊ะ เอาไปขายเองนี่ก็ตัดไปอย่างละสิบกรัมค่ะ เบิดแล้วก็แล้วไป เดี๋ยวเราไปตัดเอาไม้อยู่สวนหลังบ้านเราก็ได้เด้อจ้ะ ดอกกระเจียวได้สองกรัม ชาไอชะอมได้กำเดียว ผักปัง ผักปังได้หกกรัมได้จ้ะ กำละห้าบาท ถ้าช่วงไหนที่เห็ดเห็ดป่าเห็ดโคกออกเด้อจ้ะรู้สึกว่าผักปังจะได้ขายดีกับอ่าไปตู้ลาวเด้อจ้ะแต่ว่าตู้ลาวมื้อนี้เราสั่งเพิ่นไปเพราะว่าของเรามีแต่ดอกเด้อจ้ะ อันนี้ก็กะเพรากะเพราก็เอาไปแค่สิบกรัมพอจ้ะตัดใหม่ๆเลย อ่าตัดบ่หลายพยายามที่ตัดผักบ่หลายเพราะว่าขี้คร้านขนกลับ <laughs> เอาแค่พอพอได้ขายก็พอเด้อจ้ะน่ะ อันนี้ตัดใหม่ๆก็ยังบ่ทันได้สะเด็ดน้ำดีก็คิดว่า อ่าอยากให้เพิ่นเอาใส่ไว้ข้างล่าง เพราะว่าถ้าเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเราจัดอีกเทื่อนึงเด้อจ้ะ ในนี้ก็จะมี ดอกกระเจียวด้วยจ้ะสองกำอ่าดอกกระเจียวก็จะอยู่อ่าสุดท้ายหมู่เลยอยู่ก้นถุงเลย ดอกกระเจียว ชะอมหนึ่งกำ ผักปังหกกำกะเพรากับโหระพาอย่างละสิบกำด้วยจ้ะ เอาแค่พอขายพอจ้ะ มันจะได้บ่เหลือ มันก็จะบ่ได้เป็นของเก่านะจ๊ะแล้วอีกอย่างหนึ่งเราเอารถซาเล้งไป <laughs> ก็สิบ่ได้หอบกลับเด้อจ้ะแล้วก็จะมีหัวปีนี่เด้อจ้ะ เดี๋ยวจะไปลองถามให้แม่ค้าเด้อจ้ะ นี่หัวปีมีอยู่สามหัวจ้ะคุณตาก็จะเป็นคนเอาลงมาให้แล้วก็จะมีมะระขี้นกมะระขี้นกก็เป็นคุณตาอีกคือเก่าเด้อจ้ะ เนี่ยอ่ามะระขี้นกเขาบ่ได้เทใส่กระจาดเพราะว่าอ่าเพิ่นล้างแล้วเพิ่นเอาใส่ถุงไว้เรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ เนี่ยเก็บมาสดๆใหม่ๆคือเก่าจ้ะนี่เป็นผักที่สรรพคุณทางยาหลายเด้อจ้ะเนี่ย วันนี้ไลฟ์แรกคุณบิดแมนมาคนที่สองส่งหัวใจกอดๆมาด้วยขอบคุณค่ะนี่ อ่า สดๆใหม่ๆจ้ะแต่ว่าอ่าถ้าใส่ตะกร้าก็สิเอาโชว์กันดิไอได้ชัดเจนกว่านี้เนาะจ้ะเดี๋ยวบ้านสวนฟินขยับกล้องมาอีกก็ได้มื้อนี้เขามีหน่อไม้นำเลยจ้ะเด้อ อ่ามีหน่อไม้ อ่าเดี๋ยวพี่เอาให้เบิ่งใกล้ๆ เนี่ยสวยๆเลย เก็บมาใหม่ๆจ้ะ แล้วก็เป็นอ่า ผักที่มีสรรพคุณทางยาหลายอีหลีแล้วคุณยายเพิ่นก็ไปเอาใบมะกรูดนั่นแหละเอามายังบ่ทันได้เบิดอยู่ย้านมันหล่นแต่ถ้ามื้อใดเขาหล่นก็ต้องโละถิ่มด้วยจ้ะใบมะกรูดนี่เอามาหลายขนาดเลยจ้ะ ส่วนเสาวรสเลยจ้ะเอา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  กะละมังตก <laughs> กะละมังตกเลยจ้ะอันส่วนเสาวรสนี่ก็มีคนถามโอ้อันนี้ก็ตกไป <laughs> แต่ว่าบ่เป็นหยังจ้ะพอดีมีรถรองรับไว้อยู่ เสาวรสเขาก็จะเลือกอ่าลูกสุกไปให้เพิ่นเด้อจ้ะพอดีว่ามีคนอ่าทางเพิ่นเคยเห็นลงโซเชียลแล้วเพิ่นก็เลยถามว่าซื้อมาจากไสตอนแรกเพิ่นบ่รู้เนาะจ้ะเพราะว่าบ้านสวนฟินบ่ได้ อ่า เพิ่นบ่ได้ติดตามบ้านสวนฟินช่องนี้เนาะเพิ่นก็สิบ่รู้จ้ะ อ่าเดี๋ยวเนาะเราก็จะเปลี่ยนเอาเป็นลูกสุกๆไปให้เพิ่นเลยจ้ะ อ่าน่าจะโลกว่านั่นแหละยี่สิบบาทเนาะ น่าจะโลกว่าๆยี่สิบบาทอ่าอันนี้ก็คือโทรคุยกันแล้วก็มีแต่ขับรถแล้วก็ไปแวะส่งบ้านเพิ่นนะจ้ะเนี่ยสำหรับเสาวรสคุณตาก็เก็บมามีของเมื่อวานแล้วก็ของเมื่อนี้ด้วยจ้ะ เราก็จะเลือกเอาลูกเหลืองๆสุกๆไปให้เพิ่น เพราะว่าอันนี้ก็ลูกดิบรออีกจักหน่อยก่อน ถ้าบ่นั้นก็บ้านสวนฟินก็จะเอาไว้ กินเองแต่ส่วนหลายบ่ค่อยได้กินกินลูกเดียวก็พอแห้งแล้วจ้ะมันส้ม <laughs> ส้มปี๊ดเลย อันนี้ก็คือลูกค้า สั่งไว้เรียบร้อยแล้วแล้วเราก็จะมี หน่อไม้ด้วยจ้ะนี่มื้อนี้เรามีหน่อไม้โอ้ หน่อไม้ ก็จะเป็นหน่อไม้ สามฤดูกับหวานเพชรน้ำผึ้งด้วยจ้ะอันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ สามฤดูยังบ่ทันได้ตัดแต่งด้วยจ้ะหัวก็ยังบ่สวยอยู่ก็คือบ้านสวนฟินต้องเอาไปแต่งอยู่ตลาดด้วยจ้ะเดี๋ยวเฮ็ดกำใหญ่ๆเพราะว่าอ่าช่วงนี้อิหยังก็ขายยาก <laughs> ขนาดเฮ็ดกำใหญ่ก็ยังได้คืนบ้านเลยจ้ะ พยายามเอาของออกให้เบิดเพื่อที่ว่าที่บ่ให้เอากลับมาเพราะว่าเราขี่รถซาเล้งของมันหลายเนาะจ้ะเนาะเสาวรสทางนี้ลูกละสามสิบบาทค่ะใช่แล้วอยู่เยอรมันมันก็จะต้องแพงเนาะจ้ะนี่หน่อไม้ต้มใหม่ๆด้วยจ้ะ ยังมีความอุ่นๆอยู่ด้วยจ้ะน่ะหน่อไม้ อ่าเดี๋ยวบ้านสวนพี่ไปตัดแต่งแล้วก็ไป อ่า ขายอยู่ตลาดแล้วก็จะมีหน่อไม้หวานเพชรน้ำผึ้งอ่าอันนี้ก็จะเป็นที่ต้องการของลูกค้าเพิ่นจะสั่งไว้อยู่คือกันด้วยจ้ะเดี๋ยวก็ต้องเอาไว้ให้ลูกค้าคนที่เพิ่นเคยสั่งไว้เพราะว่าเพิ่นกินแล้วเพิ่นติดใจเด้อจ้ะหน่อไม้หวานเพชรน้ำผึ้งอยู่ไสมีขายผู้ใดบ่เคยกินลองกินเบิ่งเด้อจ้ะรู้สึกว่าอ่ามันจะแซ่บแล้วก็คนที่เคยกินเพิ่นก็ติดใจอ่ะเพิ่นก็จะสั่งหลายคนเด้อจ้ะน่ะ หน่อไม้หวานเพชรน้ำผึ้ง มีหลายหน่ออยู่เด้อจ้ะแต่ว่าส่วนเราออกให้เบิ่งแค่หน่อเดียวแล้วก็เนี่ยถ้าเวลาเราตัดยาวอันนี้ก็ตัดสั้นเด้อจ้ะ ถ้ารอให้เขายาวหลายเขาก็จะเป็นอ่าเพิ่นเพิ่นเอิ้นหยังนะ เป็นนั้นเป็นบั้ง <laughs> เป็นคออ่าเนี่ยแบบนี้เด้อจ้ะเพราะฉะนั้นเราต้องเฝ้าตัดตั้งแต่ตอนนี้นะ แต่ว่าแบบนี้ก็แซ่บอยู่เดี๋ยวบ้านสวนฟินก็จะไปตัดขอตรงนี้ออกเด้อจ้ะ มีคนสั่งไว้แล้วล่ะอ่าสำหรับหน่อไม้หวานเพชรน้ำผึ้งเด้อจ้ะแต่ว่าหน่อไม้สามฤดูยังบ่ทันมีคนสั่งเดี๋ยวบ้านสวนฟินก็จะไปแต่งแล้วก็วางขายอยู่ตลาดที่เดียวด้วยจ้ะเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วจริงๆก็บ่ค่อยอยากไปไวหรอกเพราะว่ามื้อนี้แดด ฮ้อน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 แฮงหลายจ้ะ ฮ้อนขนาดเลย อ่า เดี๋ยวมาเบิ่งอันกล้วยกันจ้ะ อันนี้กล้วยก็คือเพิ่นเอามาส่งเฮาเด้อจ้ะแต่ว่าบ้านสวนฟินก็จะไปขายหวีละสิบบาท ช่วงนี้กล้วยก็จะออกหลาย ของบ้านสวนฟินอะขายเบิดแล้วเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เอ่อมันจะลูกใหญ่ลูกสวยกว่านี้ด้วยจ้ะเพิ่นให้สิบสามบาท อ่าเฮาเรียกร้องไปสิบห้าบาท แต่เพิ่นให้สิบสามบาทเฮาก็เพิ่นเหมาเบิดเฮาก็โอเคด้วยจ้ะสวัสดีจ้า อ่า น้องกิ๊กสวัสดีจ้ะอันนี้ก็จะขายหวีละสิบบาทแล้วจ้ะแต่ว่าจะเอาไปบ่หลายเพราะว่ามันยังดิบอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่า ถ้าขายบ่ได้เฮาก็ต้องขนกลับมา เพราะฉะนั้นจะเอาไปประมาณห้าหกหวีก่อนนะจ้ะสำหรับมื้อนี้ เดี๋ยวจะทยอยเอาไป มื้ออื่นค่อยเอาไปอีกด้วยจ้ะเพราะว่า เอ่อ มักแตงคิดล่ะมักแตงถุงห้าโลคิดล่ะ ที่ยังบ่ทันได้ไล่เลยมะเขือนะ อ่า ตอนนี้พ่อบ้านเพิ่นเก็บของขึ้นรถ <laughs> เขาเตรียมเอามาวางไว้ว่าจะเอามาไล่ให้เบิ่งเด้อจ้ะเลือที่สามจ้า อ่า ว่าจะเอามาไล่ให้เบิ่งแต่ว่าตอนนี้พ่อบ้านเพิ่นยกของขึ้นรถแล้วก็จะมีพวกหมักแตงที่เพิ่นมาส่งใหม่ด้วยอันนี้ก็จะเป็นอ่าขึ้นฉ่ายด้วยจ้ะ ขึ้นฉ่ายเจ้าเจ้าเดียวกันกับเมื่อวานนี่แหละ
แตงมันมีอยู่ไม่เลยไม่มี
อ่าสวยๆบอกก็มีห้าโลนั่นไงที่ไอ้ห้าโลข้างบนนั่นไง ก็คิดเอามาวางไว้นี่
นี่
เออ เออพ่อบ้านเอาของขึ้นรถเบิดจ้าแล้วก็เอาถุงใหญ่มาให้เฮาพร้อมตอนแรกบ้านสวนฟินก็ที่เอาถุงหาโลเนาะมันยกง่ายๆเนาะเพิ่นก็เลย กลายเป็นว่ายกของหนักเลยที่เอามาเบิ่งว่ามาแตงเพิ่นมาส่งใหม่ๆน่ะจ้ะอ่า ลูกสวยยังยังสวยอยู่คือเก่าเด้อจ้ะเด้อแล้วก็มีมะเขือที่เพิ่นมาส่งมื้อนี้ของบ้านสวนฟินบ่มีเด้อจ้ะ เดี๋ยวจะเอามะเขือมาให้ดู มะเขือก็จะมี ทั้งหลายทั้งกบแล้วก็มีมะเขือขาวด้วย เพิ่นก็ทยอยเอาของขึ้นรถเฮาก็ทยอยเอาของมาโชว์ <laughs> อ่า อันนี้มะเขือลายคางกบด้วยจ้ะก็ที่ได้ประมาณสี่ห้าโลด้วยจ้ะอันนี้ก็คือเพิ่นมาส่งด้วยจ้ะ ตอนนี้เพิ่นก็ทยอยเตรียมของขึ้นรถเฮาก็ เพิ่นเป็นคนเอาขึ้นเฮาก็เป็นคนเอาลง <laughs> อ้าวเดี๋ยวเอามาแตงไปเพิ่นไปขึ้นรถก่อนเลยจ้ะอ่า พวกนี้พวกนี้เอาไปได้เลย อ่า อันไหนที่เฮา เอามาโชว์เราเฮาให้เพิ่นเอาไปได้เลยจ้ะอันนี้ก็จะเป็นมะเขือขาวอันนี้ก็จะรับเพิ่นมาคือกันด้วยจ้ะ มะเขือขาวเอาไปจากถุง
ถุงเดียว ถุงนะพอไหม ได้
พอพอพอ
ได้อีกถุงหนึ่ง
อ่า มันมีมันมีมาสองถุงด้วยจ้ะเขาก็จะเอาไปก้อนถุงหนึ่งด้วยจ้ะแล้วก็อ่าไว้ขายตอนเช้าน้ำตอนเช้าเขาก็เล่นตอนเล่นอ่าตามหมู่บ้านจ้ะ อ่า อันนี้ก็มะระขี้นกเขาก็ให้เบิ่งเราด้วยจ้ะเดี๋ยวก็จะให้เพื่อนเราทยอยขึ้นรถก่อน วันนี้ต้นหอมเขาก็สั่งแค่ เพิ่มอีกโลนึงด้วยจ้ะอันนี้ก็มีอยู่แล้วอยู่โลนึงแล้วก็มีขนาดสองกิโล สั่งของบ่หลายจ้ะเขาก็จะเอาแค่พอขายด้วยจ้ะเด้อ อ่า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ผักหอมเป้ อันนี้เอาไปขึ้นรถได้ อ่ะ อ่าบ่รู้ว่าของเขาที่สามารถไปไปได้เบิดหรือเปล่า อ่า ถ้าไปคันเดียวเลยจ้ะเพราะว่าโฮมกับโต๊ะจะเอาไว้ที่ตลาดด้วยจ้ะอันนี้ก็จะเป็นหอมปีด้วยจ้ะ เนี่ยเราก็จะเอาใส่ตู้เย็นไว้เพราะว่าแถวบ้านบ่มีสวยแบบนี้ด้วยจ้ะมีแต่สั้นๆบ่ค่อยสวยเขาก็จะรับมาจากทางอื่นก็คือทางเพชรบูรณ์เพิ่นจะปลูกผักแบบนี้ประจำด้วยจ้ะ เพิ่นจะปลูกผัก แบบนี้ประจำอ่าแล้วก็มีชีหอม ชีหอมของเขาก็บ่หลายเด้อจ้ะ อย่างมื้อนี้บ่สั่งของหลายเพราะว่าอ่าบ่แม่นมื้อตลาดนัดใหญ่แล้วอีกอย่างมื้อวานนี้รู้สึกว่าจะบ่ค่อยอ่าคึกคื้นปานใดก็สิเงียบเหงาชีหอมก็ยังสวยสดอยู่เด้อจ้ะ เนี่ยยังสวยอยู่บ่มีบ่มีอ่าเพิ่นเอิ้นหยังบ่มีอัน เน่าบ่มีเปื่อยเลยจ้ะเนี่ย ยังสวยอยู่ เสร็จแล้วอีกรายการหนึ่งของเขาก็จะเป็นถั่วพู อ่าถั่วพูนี่สองสวนเลยจ้ะ เนี่ยก็จะมีสวนสวนของคุณตากับสวนบ้านสวนฟินอยู่หลังอยู่ข้างหลัง แล้วก็จะมีนี่ ผู้ใดเคยเห็นเนี่ยแต่ว่าบ้านสวนฟินก็ลืมบอกตาเนาะบอกว่าให้เอาไว้ทำพันธุ์ด้วยจ้ะสีม่วงอ่ะ เมื่อนี้ได้มาสามลูกจ้ะ เนี่ยถ้าปลูกใกล้กันมันก็จะเป็นจังซี่ด้วยจ้ะสีสีขาวกับสีม่วง อ่าอันนี้ก็จะไอ้สีเขียวสีม่วงอ่าออกมาก็จะเป็นลูกตรงกลางด้วยจ้ะเนี่ยมันจะกลายพันธุ์ กลายพันธุ์เป็นแบบนี้ด้วยจ้ะ สำหรับถั่วพูแต่บ้านสวนฟินที่เอาอ่าพันธุ์ไว้อยู่ละแต่ที่หลังบ้านน่ะที่มีอยู่ก็คือพันธุ์แบบนี้ด้วยจ้ะ บ่รู้ว่าเขาไปปลูกแล้วเขาจะกลายพันธุ์เป็นอ่าเขียวล้วนหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอเบิ่งจ้ะแต่ว่าลูกแห้งอ่ะมีหลายอยู่บ้านสวนฟินยังบ่ทันได้เก็บเลยจ้ะบางลูกก็เริ่มแตกแล้วล่ะ อ่าอันนี้ถั่วพูสดๆจ้ะนะที่ได้ประมาณยี่สิบบาทด้วยจ้ะ เนี่ยซุ้มสวนตาแล้วก็สวนข้างหลังบ้านด้วยจ้ะ ได้แค่นี้แหละเพราะว่าอ่าของบ่หลายแล้วเก็บทุกมื้อเนาะจ้ะเนาะได้อย่างละเล็กละน้อยเขาก็สะสมกันไป อ่าเดี๋ยวก็ได้ อย่างหน่อยก็ได้ค่าน้ำมันไปตลาด <laughs> อันนี้ก็สะระแหน่ด้วยจ้ะสะระแหน่ก็ที่บ่ค่อยหลายปานใดหรอกอ่าช่วงนี้ก็ซุ้มงามๆก็ พวกที่งามๆก็ตัดออกมาเบิดแล้ววันนี้ก็จะไปตัดเอาได้น้อยเดียวเลยจ้ะเนี่ยได้จะกำเอง หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดได้แค่เจ็ดกำเลยจ้ะ สำหรับสะระแหน่อันนี้ก็ใช้น้ำมาเรียบร้อยแล้วเขาก็จะเอาใส่ถุงไปจังซี่เลยจ้ะ อ่าจะพยายามที่ที่บ่ให้เขาโดนแดดเพื่อนึงเอาอันนั้นลง เดี๋ยวคิดเอาไป อ่าเอาลงเดี๋ยวไป เอออันนี้ก็คือย่านมันมันลวกแดด เพราะว่าโดนน้ำด้วยจ้ะถ้าโดนน้ำแล้วก็เอาไปวางไว้โดนแดดเขาจะซ้ำเขาจะเป็นใบดำจ้ะ
อันนี้ไปบน
เอาแบ่งไปดีกว่ามั้ง บ่ได้ขายหลายปานนั้นดอกอันใบมะกรูดเด้อจ้ะ มาแบบหลาย เดี๋ยวพวกผักจังซี่เดี๋ยวบ้านสวนฟินจะเอาใช้รถเครื่องตามหลังไปด้วยจ้ะเพราะว่าเขาก็จะบ่โดนแดดเต็มเต็มร้อยอ่าเดี๋ยวบ้านสวนฟินก็จะเอา สะระแหน่ด้วยจ้ะใส่อีกอย่างหนึ่งดีกว่าใส่ให้เป็นถุงเดียวไปเลย ยิ่งถ้าสะระแหน่ใส่ถุงไปจังซี่มันอบอ้าวแล้วก็โดนแดดเขาก็จะใบดำไว้ด้วยจ้ะเด้อ อันนี้ก็จะเอาใส่รถเครื่องเอาใส่หน้ารถไปด้วยจ้ะ เดี๋ยวก็จะหา หาคุ้มไปน้ำด้วยจ้ะ เพื่อที่บ่ให้เขาโดนแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ พวกนี้โดนแดดเนี่ยก็ที่ใบดำจ้ะผักพวกนี้ อันนี้ก็จะเป็นหัวปีถุง เดี๋ยวถุงใส่หัวปีกัน ได้แค่สามหัวแล้วจ้ะ มันก็ หัวปีก็เป็นอีหยังที่เมื่อใดลูกค้าต้องการก็คือได้ขายเมื่อใดเมื่อใดอันนี้แท้ๆก็ขายบ่ออกก็ต้องแจกกันไปกินเลยจ้ะ ส่วนหลายส่วนหลายก็จะแจกกันไปกินมากกว่าน่ะ มีนาส่งหัวใจบวกๆมาให้ขอบคุณค่ะ อ่าเดี๋ยวกล้วยเดี๋ยวรอเบิ่งว่าพ่อบ้านเพื่อนเอาของใส่รถแล้วจะเหลือพื้นที่ว่างหลายปานใดด้วยจ้ะ อาจจะเอาไปบ่หลายดอกเอาไปแค่หาหกหวีพอได้ขายได้จ้ะเพราะว่าถ้าเขาเอาไปหลายแล้วเขาบ่ได้ขายน่ะมันสิเฮ็ดให้ เอ่อ ขากลับอ่ะของเขาน่ะมีผักหลายกว่าขาไป <laughs> เพราะว่าของมันจะหลายด้วยจ้ะเดี๋ยวบ้านสวนฟินพาอ่าหันกลับกล้องไปเบิ่งผักที่ใส่รถซาเล้งแล้วด้วยจ้ะเด้อ อันนี้กล้วยที่เอามาให้เบิ่งด้วยจ้ะของยังใส่รถบ่เบิดด้วยจ้ะอันนี้ก็คือที่เอาขึ้นเบิ่งให้เบิ่งเมื่อกี้นี่ยังขึ้นบ่ทันได้เบิดด้วยจ้ะเราก็ไปเบิ่งของในรถของเฮาเมื่อนี้ก็ได้หมักแตงมา ห้า ห้าถุงด้วยจ้ะถุงละสิบกิโลเนี่ยอันนี้ก็อยู่โซนข้างล่าง อ่าจะมีรถสองชั้นด้วยจ้ะปั่นรถบัสพุ่นแล้ว รถบัสอันก็มีสองชั้นรถซาเล้งเขาก็มีสองชั้นด้วยจ้ะอันนี้ก็หมักแตงด้วยจ้ะเพิ่นมาส่งใหม่มีอยู่ห้าห้าสิบโลห้าสิบห้าโล อ่ามะเขือที่เพิ่นนำมาส่งอันนี้ก็คือการวางผักของเพิ่นอันนี้ยังบ่เต็มที่ด้วยจ้ะน่ะ อันนี้ก็หน่อไม้สดก็มีจ้ะเนี่ยเป็นหน่อไม้บงหวานหน่อไม้สด แล้วก็จะมีตะไคร้เนี่ยจะแขวนไว้ข้างๆด้วยจ้ะน่ะ มีชุดข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะแตงก็มีข้างบนก็มีแล้วจ้ะเพราะว่าข้างล่างก็จะเป็นอันนี้เขาขวบ เขาขวบเป็นตาตกวะนี่ มัดไว้ปะ อ่าเขาขวคุณยายจะเป็นคนขวให้อ่าอันนี้ก็จะเป็นตะกร้าถุงด้วยจ้ะถุงสำหรับใส่ผัก อ่าแล้วก็จะเป็น เข่งเข่งที่ใส่ของหมาอ่าหมักแตงเขาเลยใส่ได้แค่สี่ถุงด้วยจ้ะวะ อ๋อเบิ้งเบิ้งรถซาเล้งเขา เบิ้งรถซาเล้งแล้วก็เบิ้งอันนี้ยาย ยายยายยังบ้านขึ้นมาสิแม่ยายอยู่ข้างล่าง บ่อยู่ข้างล่างพ่อ อยู่เอาจากแล้วแล้วบางหันเห็นนอนอยู่ใต้ต้นถั่วพูคุณยายเมียนอนอยู่ใต้ต้นถั่วพูด้วยแกบางหันเนี่ยคือไอ้กล้วยที่เพิ่นมาส่งด้วยจ้ะเนี่ยก็ถือว่าหลายอยู่ แล้วก็ลูกก็ยังบ่เต็มปานใดบ่บ่บ่เต็มที่ อ่าเขาก็เลยให้ราคาเต็มที่บ่ได้เพราะว่าช่วงนี้กล้วยก็หลายหลายแล้วก็ขายยากแน่ด้วยจ้ะ เขาก็เลยรับเพิ่นแล้วก็ไปไปขาย อ่าสิบบาทเนี่ยจังซี่มันก็จริงๆหวีเหมือนหวีใหญ่แต่ลูกเขาน้อยจ้ะเนี่ย อันนี้ก็ลูกบ่ค่อยยาวด้วยจ้ะบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดถ้าสมบูรณ์มันสิเต็มกว่านี้เด้อจ้ะบ้านสวนฟินเคยเอาไปแบบเต็มๆไปขายอ่ะเดี๋ยวนี้ อ่าเว้าราคาเท่าใดเพิ่นก็ต่อรองคือเก่าจ้ะซาเล้งชุดสู้ชีวิตมากสู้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 คักอีหลีจ้ะ <laughs> สู้คักอีหลีนี่ยังบ่ทันได้เบิดเด้อจ้ะ น่ะยังเตรียมของยังบ่ทันได้เบิดอยู่จริงๆงั้นบ้านสวนฟินอยากไปช่วงบ่ายโมงเลยแหละจ้ะเพราะว่าเบิ่งแดด อู้ แดดฮ้อนแฮงขนาดตอนนี้ขนาดมายืนไล่แป๊บเดียวเหงื่อก็ท่วมตัวแล้วเด้อจ้ะ ขนาดอยู่ในฮ่มเด้อจ้ะเนี่ยเบิ่งแดด ฮ้อนสุดๆเลยจ้ะ ออกแดดยามใดก็ฮ้อนยามนั้น อ่าเอาผักทั้งนู้นน่ะมาแขวนน้ำนะเดี๋ยวลืม อ่ะเดี๋ยวเมื่อก่อนเขาใส่ผ้าใส่ผ้าแบบนี้เด้อจ้ะคลุมไปแล้วที่เฮ็ดให้ผักลวก อ่าผักใหม่เพราะว่าเขาจะเป็นผ้าใบเด้อจ้ะ เนี่ยพอเขาโดนความร้อนเขาก็ที่เฮ็ดให้ผักลวกเขาก็เลยใส่ผ้า ผ้าตรงนี้ผ้าที่ปูโต๊ะน่ะจ้ะ เนี่ยเอามาคลุมแทนเพราะว่าโดนแดดไปกว่าที่ไปฮอดตลาดแล้วอีกอย่างนึงเพราะบ้านเพิ่นไปจอดแล้วเพิ่นบ่ได้เอาผักลงก่อนเนาะจ้ะเพิ่นไปกางร่มก่อนมันก็เลยเฮ็ดให้ตากแดดโดน มันก็เฮ็ดให้ดำไว้พร้อม อันนี้เอาเดี๋ยวเอาไป เออผักที่มันที่ลวกง่ายๆเดี๋ยวบ้านสวนฟินที่เอาไปเองเด้อจ้ะอ่าเอาเข่งใส่กล้วยไปได้อีกบ่นะ ขนาดเต็มแล้วเด้นะ <laughs> ขนาดรถเต็มแล้วยังหายังหาเข่งใส่กล้วยอีกเด้อจ้ะเนี่ยไปจากห้าหกวีได้ปะ อ่าได้อยู่ได้อยู่เพิ่นบอกว่าได้อยู่สู่ชีวิตอีหลีจ้ะรถซาเล้งคันนี้อันนี้ก็คือคันที่ขึ้นไปสวนเด้อจ้ะคันที่บอกว่าเอ่ออะไรอย่างนะลูกปืนแตก <laughs> ใช้งานหนักขนาดเลยจ้ะแต่ละคันอ่าแล้วก็ คันนี้ก็ไปล่อล่อเขาด้วยจ้ะถึงสี่ขาถึงอ่าหัวจุกเขา อ่าจะขาดออกเบิดแล้วแหละ อ่าสองร้อยแปดสิบเอามือสองไปก่อนจ้ะ รถทุกคันในบ้านนี้ก็คือใส่แบบว่า ใส่แบบ คุ้มค่าอีหลีจ้ะเนี่ย ถ้าถ้ารถเว้าได้ก็ที่บอกว่าอยากเปลี่ยนอยากเปลี่ยนเจ้าของเลยจ้ะ <laughs> <laughs> กล้วยยังไม่แก่ ใช่เพิ่นบอกว่ามันหักด้วยจ้ะมันหักแล้วก็เลยเอามาให้แล้วก็เอาไปขายก็ อ่า จริงๆช่วงนี้บ้านสวนบ่ค่อยอยากได้คนที่มาส่งด้วยจ้ะ อ่าเอ้าลืมไปเดี๋ยวอันนี้ บ้านสวนก็ต้องเอาแวะลงให้เพิ่นจ้ะเพราะเดี๋ยวพอบ้านจอดก็ที่กว่าจะออกตัวได้เนาะจ้ะเพราะว่าเพิ่นเป็นรถใหญ่ส่วนบ้านสวนฟินจะเอารถเครื่องตามไปแต่ว่ารถเครื่องเขาก็จะมีผักมีผักอีกสองถุงก็ไปได้อยู่จ้ะ ส่วนเสาวรสนี่ก็จะไปส่งเพิ่น อ่า นี่ซาเล้งสู้ชีวิตแล้วก็มีทั้งนี้อีกเด้มีกะละมังแล้วก็ใส่น้ำด้วยจ้ะน่ะ กะละมังใส่น้ำมัดไปอีกแล้วก็จะมีขาห่มขาห่มมีตัวเดียวเอาสองตัวสองตัวอยู่ฝั่งพุ่นด้วยจ้ะ อ่าแล้วก็มีตาตั้งไปพุ่นอีกอ่ะ อ่าสู้แดดขนาดเลยมื้อนี้ คันบ่นั้นก็ไปจอด จอดแถวโฮมโพก่อนตั้งโต๊ะแล้วค่อยเอาผักออกมา อ่าเดี๋ยวจะเอากล้วยไปอีกกล้วยก็บ่รู้ว่าสิขายได้บ่ได้ก็เลยบ่กล้าเอาไปหลายเอาไปแค่ห้าหก ห้าหก หวีพอ เบิ่งรถสภาพเฮาเพราะว่ามื้อแลงเฮาก็สั่งผักกาดผักกะหล่ำแล้วก็ฟักทองหอมปี อ่ามาจากทางเพชรบูรณ์ด้วยจ้ะ เฮาก็ต้องขนกลับอีกอ่ะก็เลยอ่าพยายามเอาของไปหน่อยนี่ขนาดหน่อยแล้วเด้อจ้ะ <laughs> พอดีตาเพิ่นต้มหน่อไม้จ้ะ เนี่ยอีกสองหวีนึงอยู่เทิงรถน่ะอันนี้ก็เตรียมใส่ เอาใส่ไปเต็มเข่งก็ได้ได้จากหวีก็ไป อ่าอันนี้ก็เตรียมใส่ เข่งเข่งก็บ่ใหญ่เด้อจ้ะแต่ว่าใส่ได้หลายหลายหวี อ่าแล้วก็จะมีสองหวีอยู่พุ่น อ่าสู้ชีวิตขนาด อ่า อ่าเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่ง มันต้องเอ่อเพื่อเพื่อพื้นที่สำหรับอ่าหันรถน้ำได้จ้ะหันไอ้แฮนด์รถ อ่าเนี่ย เวลาเขาหักรถเนี่ยมันต้องโล่งตรงนี้ต้องโล่งด้วยจ้ะเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเขาเอาของมาวางกีดขวางเขาก็จะหักบ่ได้อาจจะเสียหลักก็ได้ด้วยจ้ะ อันนี้เขาใส่ประจำเขาก็จะรู้ด้วยจ้ะว่าการวางผักวางของจะวางประมาณใดมะเขือนี่มัดปากถุง ต้องมัดปากถุงเดี๋ยวเพื่อขับรถเสียหลักจังใดก็ตกหลุมอ่าเพื่อตกหลุมแล้วก็ ตก เหียด้วยจ้ะ อันนี้ก็พอบ้านจะไปก้อนด้วยจ้ะบ้านสวนฟินยังบ่ทันได้อาบน้ำเลยแล้วก็จะอาบน้ำเสร็จแล้วก็จะเอาเสาวรสไปส่งเพิ่นน้ำเนี่ย เนี่ยถุงนี้ยี่สิบบาทได้จ้ะน่าจะโลกว่าแล้วแหละเพราะว่าบ้านสวนฟินเลือกใส่ให้แล้วก็บ่ได้สั่งอีกเด้อจ้ะเนี่ยบ่ได้สั่งอีกก็คือเอาไปให้เพิ่นไปเลย อ่าดื่มน้ำดื่มน้ำ <laughs> ขอบคุณก็มีคนบริการน้ำด้วยอ่าส่วนของบ้านสวนฟินซี่ที่ไปรถเครื่องด้วยจ้ะก็จะมีนี่แหละอ่าเสาวรส กับชีหอมชีหอมกับผักอันนี้ก็คือเอาใส่หนารถนี่ก็คือไปเบิดอยู่ด้วยจ้ะไปได้ไปไหวอยู่แล้วก็เสาวรสก็เอาไว้อ่าตรงตะแกรงหนารถได้จ้ะ นี่แค่นี้ แค่รอเวลาว่า ไปอาบน้ำก่อน เพราะว่าแดดมันร้อนคักหลายก็บ่อยากฟ้าวไปเด้อจ้ะเพราะว่าเพราะว่าไปแล้วลูกค้าก็บ่ค่อยย่างเพราะแดดมันร้อน ก็สิประมาณสี่โมงห้าโมงแลงเด้อจ้ะลูกค้าถึงสิย่าง เบิ่งตอนนี้ยังดีเด้เด้ที่มีลมอ่ะจ้ะเออมังนาวไปยัง
ไปแล้ว
อ่ามังนาวก็ไปแล้วเด้อจ้ะ ตังนี้ยัง มะกรูดบ่ไปเจ้ะ
ก็แบ่งไปแล้วเด้อ
โอ้ยมะกรูดคุณยายหลายหลาย
อ๋อหมายถึงลูกเหรอ
ฮะ
ลูกเหรอลูกไม่ได้เอาไป
เออ
มีแต่ใบ
มากมากรูดเด้อจ้ะมะกรูดแต่ยังหัวไรเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งจะเขาอันนี้ก็เอาตาสั่งมาสั่งของแล้วก็บ่ได้เอาเก็บเด้อจ้ะ อันนี้ก็สิจมให้กันประจำเลยแหละ เอาออกมาแล้วก็ไปเก็บอันนี้ก็คือมะเขือที่เพื่อนมาส่งแล้วอ่ามันหลายเด้อจ้ะเขาก็จะแบ่งไปอันนี้ก็ใส่เข่งให้สะเด็ดน้ำก่อน เสร็จแล้วเขาก็จะเอาใส่ถุงไว้เด้อจ้ะเพราะว่าถ้าปล่อยถิ่มไว้จังซี่ค้างคืนมันจะเหี่ยวเด้อจ้ะ เนี่ย เขาก็จะบอกเอาไปเบิดนี่นี่มะกรูดที่บอกว่าคุณยายเป็นคนอ่า คุณยายเป็นคนไปรับมาเด้อจ้ะนะที่ได้เอาไปเฮ็ดน้ำยาล้างจานแล้วละจ้ะเพราะว่าลูกเขาก็เนี่ยโดนแดดก็ที่เป็นจังซี่เด้อจ้ะ ผิวก็ที่บ่สวยแล้วล่ะ ยายยายเห็นของถูกบ่ได้จ้ะรับมาเต็มเลย แล้วที่นี่ถ้าบ่เฮ็ดหยังเลยถ้าปล่อยถิ่มไว้ในตะกร้าสิก็สิเน่าเสียไปซื่อๆเด้อจ้ะเด้อ เนี่ย ต้องคุยกับคุณยายแล้วว่าคุณยายที่เฮ็ดน้ำยาล้างจานบ่เพราะว่ารอบที่แล้วคุณยายก็ไปหาซื้อมาเฮ็ดน้ำยาล้างจานเด้อจ้ะสำหรับมะกรูดน่ะ อ่ารอบนี้เพิ่นฟันฟันต้นถิ่มเด้อจ้ะก็เลยไปรับมาอ่าแล้วใบก็รับมาหลายขนาดตอนนี้น่าที่ขายได้ทุนแล้วอ่าน่าที่ได้แต่ทุนกำไรบ่ได้เลยจ้ะเพราะว่าเวลารับของมาคุณยายเพิ่นบ่ได้คิดว่ามันที่ขายบ่ได้ คือความคิดของผู้เฒ่าเพิ่นคิดว่ามันสิขายได้อย่างเดียวจังซี่เด้อจ้ะ อ่าอันนี้ก็มะกรูดบ้านสวนฟินก็ที่บ่อยู่โดนเด้อจ้ะเดี๋ยวจะไปอาบน้ำเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวจะไปอาบน้ำอ่ะพามาเบิ่งแดดก่อน <laughs> บ่มีฝนมาเบิ่งแดดอ่าเดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วก็จะไปตลาดเด้อจ้ะ มาเบิ่งทางนี้ผู้ผู้ อ่าพามาเบิ่งก่อนที่จบไล่ลงไล่กันเด้อจ้ะอ่าบรรยากาศ มองไปยังซี่ก็ที่เบิ่งสวยงามเด้อจ้ะ อ่าขอบคุณหลายๆที่ให้การรับชมเด้อจ้ะผู้ใดเบิ่งคลิปก็อย่าลืมเด้อจ้ะอ่าอย่าข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเด้อจ้ะเพราะว่ามันสิได้เงินเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้าแล้วก็ขอให้มีความสุขทุกคนอ่ามีมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงการงานราบรื่นแล้วก็เฮ็ดคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมปรารถนาเงินทองไหลมาเทมาเด้อจ้ะอันนี้บ่ได้ขอให้แต่คนอื่นเด้อขอให้บ้านสวนฟินนำเด้อจ้ะนี่บรรยากาศสวยงามขนาดเลยแถวบ้านเขาปอกเปลือกตากแดด อ๋อมะกรูดน่ะเหรอแต่ตอนนี้เปลือกบ่ค่อยสวยแล้วเด้อจ้ะ เปลือกมันบ่สวยแล้ว อ่าก่อนจะจบลงไล่กันให้ชมวิวสวยๆจ้าขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ